3 ทักษะจำเป็นที่โรงเรียนไม่เคยสอน หลายวิชาที่เราเรียนก็ไม่ได้มาใช้ หลายคนก็จบมาแล้วก็ไม่ได้ทำงานตามที่เรียนมา หลายคนที่เรียนเก่งก็ไม่ร่ำรวย หลายคนที่รวยแล้วก็กินอะไรก็ไม่ได้นะคะ ป่วยเป็นนู่นเป็นนี่ และหลายคนก็เกษียณมาอย่างเป็นทุกข์คือไม่มีเงินใช้ ทักษะสำคัญที่โรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยไม่ได้สอนไว้นะคะ ทักษะแรกก็คือทักษะความรอบรู้ทางด้านการเงินหรือ financial literacy ธนาคารแห่งประเทศไทยได้สำรวจพบว่าคนไทยนั้นมีทักษะทางด้านการเงินนั้นอ่อนมากที่สุด และมีคนสำรวจว่าคนอเมริกันนะคะ มีทักษะทางด้านการเงินประมาณ 65% แต่คนไทยมีประมาณ 27% ทักษะนี้เป็นทักษะพื้นฐานนะคะ เช่นเรื่องของดอกเบี้ยทบต้น เรื่องของเงินเฟ้อ แล้วก็เรื่องของการกระจายความเสี่ยง นี่เป็นเรื่องของเบสิกที่คนไทยมีทักษะตรงนี้น้อย ตอนที่เราเรียนนะคะ อย่างพี่นะคะ เรียนมาเนี่ย ก็ไม่ได้คิดเลย หรือว่าไม่ได้วางแผน ไม่ได้สนใจเรื่องของการเงินเลย รู้แต่ว่าทำงานไปวันๆ จนเมื่อเกษียณแล้วถึงได้เข้าใจว่าเป็นทักษะที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับทุกๆคนที่ควรบรรจุไว้ในหลักสูตร จะขอยกตัวอย่างนะคะว่า บิลเกตนะคะ หรือว่าสตีฟ จ็อบส์ หรือว่ามาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก ซึ่งเป็นคนที่เป็นผู้ที่ร่ำรวยนะคะ มีประสบความสำเร็จในเรื่องของคอมพิวเตอร์ เรื่องของ Microsoft เรื่องของ Facebook ทั้ง3คนนั้นเขาไม่ได้เรียนมหาวิทยาลัยจนจบนะคะ ลาออกมา และในระหว่างที่เขาเรียนมัธยมหรือมหาวิทยาลัยก็แล้วแต่เขาได้พัฒนาตามสิ่งที่เขาชอบ สิ่งที่เขารัก จนกระทั่งเขาประสบความสำเร็จ นี่คือสิ่งที่มหาวิทยาลัยไม่ได้สอน และของไทยล่ะคะ มีหลายคนนะคะที่ไม่ได้เรียนจบมหาวิทยาลัยแล้วก็มาประสบความสำเร็จ แต่เขาทำได้ด้วยตัวเอง มีพยาบาลคนหนึ่งอายุเกือบ 60 ปี ลาออกมานะคะจากโรงพยาบาล แล้วมาทำ YouTube ทำแค่ 2 ปีเท่านั้นเอง เขาสามารถมีรายได้ ที่เขาเรียกว่า passive income นะคะ เข้ามารายเดือน เขาได้สปอนเซอร์ เขาได้ ออกรายการทีวีนะคะ แล้วก็ทำคอร์สออนไลน์ อีกคนนึงค่ะ เป็นแม่บ้าน มีลูก2คน เช่นกันก็ทำ YouTube นะคะแล้วก็จนกระทั่งเขาก็มี รายได้นะคะ เข้ามาเป็นรายเดือน มีคอร์สออนไลน์ มีคนที่มาเชิญไปออกรายการต่างๆ เหมือนกันนะคะ นี่คือสิ่งที่จะบอกว่า ปัจจุบันนี้ไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วที่เราจะมารับจ้างนะคะ เพราะว่าการปลดพนักงาน การปิดบริษัทนั้นมีมาก ข่าวเร็วๆนี้ก็คือนักบินก็ตกงาน ซึ่งเป็นไปไม่ได้นะคะ ไม่น่าเชื่อ แต่ก็เป็นไปแล้ว เพราะฉะนั้นอีกหลายอาชีพค่ะ ที่กำลังจะตกงาน เพราะฉะนั้นโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยจะต้องสอนให้นักเรียนนั้นสามารถประกอบอาชีพที่อิสระ โดยที่ไม่ต้องเป็นลูกจ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การขายของออนไลน์ การทำ YouTube หรือการตัดต่อคลิป การ ไลฟ์ หรือว่า อะไรก็แล้วแต่ที่ใช้ในปัจจุบัน วิชาการตลาด เราก็ไม่ได้สอนจริงไหมคะ เราจะสอนในนักเรียนที่เรียนเรื่องของธุรกิจใช่ไหมคะ แต่ในวิชาชีพอื่นนะไม่ว่าจะเป็นพยาบาลเป็นกฎหมาย เป็นวิชาชีพอื่นนั้นไม่ได้สอนเรื่องการตลาด ทั้งๆที่มีความจำเป็นมากค่ะ ไม่ใช่จำเป็นเฉพาะคนที่จะทำธุรกิจนะคะจำเป็นมากกับทุกๆคนค่ะ ต้องเรียนรู้เรื่องของการตลาด เรื่องการสร้างแบรนด์ เรื่องการที่จะ ทำยังไงนะคะ ที่จะให้มันมีรายได้เข้ามา คือการเลี้ยงตัวเองได้ เพราะฉะนั้น มหาวิทยาลัยหรือโรงเรียนต้องตั้งโจทย์ค่ะ ตั้งโจทย์ใหม่ว่า ผู้เรียนจะต้องสามารถไปประกอบอาชีพอิสระได้ นะคะ โดยที่เขามีทักษะต่างๆที่จำเป็นที่จะต้องใช้ อีกโจทย์หนึ่งก็คือผู้เรียนจะต้องมีทักษะทางด้านการเงินนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออม การ ลงทุน การวางแผนทางการเงิน เพื่อไม่ให้เขามีความลำบากเมื่อเขาเกษียณค่ะ เพราะว่าหลังเกษียณเขาต้องอยู่ไปอีก 30 ปี เขาจะอยู่อย่างไรนะคะ นี่คือสิ่งที่โรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยต้องสอนค่ะ ถามว่าครูในปัจจุบันนั้นสอนได้ไหม หลายครูหลายคนอาจารย์หลายคนที่สอนในภาควิชาธุรกิจนั้น ไม่ทราบว่าท่านมีประสบการณ์ หรือมีความรู้จริงในเรื่องที่สอนหรือเปล่านะคะ อยากจะให้เปิดใจนะคะ ไม่ยึดใน คุณวุฒิไม่ยึดในอายุนะคะ ให้ยึดในความรู้ประสบการณ์ ความสำเร็จเชิญเข้ามาสอนค่ะ เชิญเข้ามา เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนนะคะจ่ายตังไปลงคอร์สออนไลน์ หรือไป ลงคอร์สต่างๆที่เปิดกัน เขาพยายามที่จะเลือก ครูหรือว่า mentor ที่เก่งๆ เพื่อจะสอนเขา ถ้ามหาวิทยาลัยหรือโรงเรียนไม่ปรับตัวนะคะ ก็จะไม่มีใครไปเรียนค่ะ เพราะว่าทุกคนก็อยากจะไปเรียนคอร์สสั้นๆ แล้วก็ทำเงินได้ ทำงานได้ นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกให้กับโรงเรียนและมหาวิทยาลัยนะคะ รวมทั้งคุณครูทุกคนได้ปรับตัว ปรับหลักสูตร ปรับคุณภาพ แล้วก็ปรับมุมมองใหม่ เพื่อที่จะทำให้คนรุ่นใหม่นั้นไม่ ต้องตกไปอยู่ในความลำบากในการที่จะหาเงินไม่ได้หรือว่าจนตอนที่เกษียณ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อ น้องๆนะคะ ไม่ว่าผู้ที่เป็นผู้ปกครองหรือว่าเป็นคุณครู จะต้องปรับมุมมองใหม่ค่ะ นี่คือทักษะที่1 ทักษะการรอบรู้ทางด้านการเงิน คลิปต่อไปจะพูดในทักษะที่2ค่ะ สวัสดีค่ะ